สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YOU WIN I WIN Official เปิดโลกโภชนาการเดแคลน ไรซ์เผยเคล็ดลับการยกระดับฝีเท้ากับอาร์เซนอล เดแคลน ไรซ์มิดฟิลด์ตัวกันของอาร์เซนอลเปิดใจกับนิตยสารเมนเฮลเกี่ยวกับเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้เขามีพละกำลังในการเล่นแบบไม่มีหมด และเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการพัฒนาฝีเท้าจนโดดเด่นเป็นอย่างที่เห็นในเมื่อซีซั่นที่ผ่านมา เดแคลน ไรซ์กองกลางทีมชาติอังกฤษของอาร์เซนอลเผยการเปลี่ยนแปลงเรื่องอาหารการกินเป็นเคล็ดลับสำคัญที่ทำให้ตนพัฒนาตัวเองจนสามารถยกระดับฝีเท้าให้ดียิ่งกว่าเดิม ดาวเตะเลือดผู้ดีวัย 25 ปีย้ายจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดมาเล่นในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมโดยค่าตัวที่เป็นสถิติสโมสรโดยจำนวน 105 ล้านปอนด์หรือราว 4,620 ล้านบาทในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ฟอร์มของเดแคลน ไรซ์ถือว่าคุ้มค่ากับค่าตัวอย่างมาก เพราะช่วยให้ทีมของกุนซือมิเกล อาร์เตตายกระดับผลงานจนเบียดลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาล แม้บทสรุปจะได้แค่รองแชมป์ แต่เดแคลน ไรซ์ก็ได้รับคำชื่นชมอย่างมาก จากผลงานที่เขาสร้างเอาไว้กับสโมสรแห่งนี้ เดแคลน ไรซ์ซึ่งเปลี่ยนแปลงฟอร์มการเล่นอย่างเห็นได้ชัดจากก่อนหน้านั้น จะเห็นได้ว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นแค่โฮลดิ้งมิดฟิลด์ที่ปักหลักอยู่แค่แดนกลาง แต่ในปัจจุบันนั้นเขาสามารถขยับขึ้นไปเล่นในเกมรุก และมีส่วนช่วยทีมถึง 16 ประตูเมื่อซีซั่น 2023/2024 ที่ผ่านมา ยอมรับว่าการปรับเปลี่ยนเรื่องโภชนาการอาหารใหม่ที่มีวัตถุดิบสำคัญ มีส่วนช่วยพัฒนาศักยภาพของเขา โดยเดแคลน ไรซ์ได้บอกว่า ผมกินแพนเค้กแค่ 4 แผ่นก่อนลงสนาม พร้อมกับราดน้ำเชื่อมไซรัปหรือน้ำผึ้ง สาบานต่อพระเจ้ามันดีจริงๆ ตอนที่ผมย้ายมาร่วมทีม ผมเห็นนักเตะอาร์เซนอลกินสิ่งเหล่านี้ และคิดกับตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ แต่บอกตามตรงมันมีส่วนสำคัญในการเปลี่ยนแปลง ผมไม่เข้าใจเรื่องวิทยาศาสตร์ที่อยู่เบื้องหลังสิ่งนี้ แบบว่ามีอะไรอยู่ในอาหารแบบเหล่านี้ แต่มันทำให้ผมมีพละกำลังที่เพิ่มมากขึ้น ผมคิดว่ามันเป็นเหตุที่ทำให้ผมสามารถวิ่งผ่านไปทั่วสนาม ถ้าเราลงเล่นตอนนี้ บางครั้งผมอาจจะกินแพนเค้ก 4 แผ่นต่อวัน ผมกินอาหารเช้านิดหน่อย และกินเพิ่มขึ้นตอนเวลา 15 นาฬิกาก่อนลงเล่น สุดท้ายแล้วขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมคลิป ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ